นี่ครับเจ้าของบ่อโอ้ โอ้ โอ้ เดินหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำปุ๊บ
อ่ะ
เออเอามันงอหากันซะแล้ว
อ่ะเดินมา
เนี่ยฮะ
นะ เจอครับเจอตาน้ำ เดี๋ยวเดินจากนู่นมา
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ แกบอกว่าทำมาทุกบ่อฮะ
ยาชาวบ้าน
เจอประจำฮะ ปึ๊บ เอ๊บเออ
ไปตรงเดินเดินเดิน
ตรงเนี้ย
อ่าอะไรอ่านั่นเลยนี่
ถ้ามันงอหากันแกบอกว่าจุดเนี้ย มีโอกาสที่จะมีน้ำ
ไม่เรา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 จับแน่นมันก็ยังหากันนี่
ครับเราก็เอาแน่นแบบพอดีพอดีหน่อย
อืม
อ๋อ นี่ครับหากันตรงตรงนี้น้ำดีเลย
นี่นี่นี่แบบนี้
นี่ก็มี
อ
อ๋ออ่ะเดินเดินมาตรืงนี้หน่อยเดินอีกเดินใหม่นะครับพี่น้อง
ม
ให้ทองเหลืองเนาะ เหลืองครับ ทองเหลืองนะพี่น้องนี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แท่งทองเหลืองนะฮะ
ต้องเส้นนะอาจจะอาจจะ
อ่ะเนี่ยดูดูดูมือแกมือแกไม่กระดิกเลยนะคือมืออยู่องศาเดิมเดี๋ยวเหล็กมัน อื
เข้ากันครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ม ครับ
แล้วก็สามารถเจาะบาดาลได้
เออเอา
โอ้
บ่อละหมื่นแปดนะฮะช่างบอกว่าเจาะจนน้ำออก ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำนี่คือไม่คิดตังค์ ก็เสียเฉพาะค่าน้ำมัน <laughs> นี่ฮะอุปกรณ์เขา มีปั๊มลมนะแอร์แมนแล้วก็เครื่องเจาะครับ ในเซตนี้ เจ้าของ บอกว่าเป็นเซตมือสองแต่ว่ามือสองราคาแรงนะ เป็นล้านเลย ตัวนี้ก็สี่แสนกว่าบาทเนี่ยสี่แสนกว่าบาท อันนี้ อันนี้ห้าแสน ไม่รวมรถแค่พี่
รถสองแสน
รถสองแสน ล้านสองโปรเจกต์นี้
โอ้ยแต่แก แกแกได้กี่แปดแปดเลย
อ่า
แปดแปดบอแล้วมั้งปีใหม่
โอ้ ถือว่ารายได้ดีครับ หลุมเจาะนี่หลุมละประมาณ หมื่นแปด
เจ็ดบอเจ็ด
ฮะ โอ้ หลักการนะฮะในการเจาะ มันจะมีหัวเจาะครับ แล้วก็ใช้ลมฮะ ลมในการไล่ เปิดวัสดุ ส่วนน้ำที่เราเห็นก็คือ น้ำที่อยู่ในหลุมบ่อบาดาลนี่แหละฮะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตาน้ำนะ ถ้าเจอตาน้ำนี่ น้ำไม่ดีครับ น้ำดันขึ้นเลย หัวใจหลักของเขาฮะเครื่องแอร์แมน ปั๊มลมเคลื่อนที่
ยังเอาแปดสิบจะหยุด
อ๋อ เอาเป้าหมายที่แปดสิบเมตรผู้ชมน้ำเริ่มออกมาแล้วละ จวนแล้ว
เจอตาน้ำแล้ว
ฝันได้เป็นจริงแล้วครับ
ตอนนี้ไปที่เจ็ดสิบห้าเมตรครับ
จากที่บอกว่า น้ำไม่ออกไม่คิดตังค์ตอนนี้เจ้าของนาจะได้เสียตังค์แล้วฮะ บ่อละหมื่นแปดฮะ รับจบเลย เดินทางมาถึงท่อนสุดท้ายแล้วครับ มืดค่ำพอดี นี่ก็เจอตาน้ำเรียบร้อย เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือล้างบ่อ รวมท่อนนี้เข้าไปก็อยู่ที่ราวแปดสิบเมตร เดี๋ยวหยุดเครื่องผู้ชม รอให้น้ำใต้ดินมันซึมก่อน ซึมมาหาบ่อที่เราขุดนี่แหละ แล้วก็ทำการล้างอีกรอบหนึ่ง ทำซ้ำๆฮะจนกว่าน้ำมันจะใส
จะพักไว้สักพักก่อนให้น้ำได้ดึงออกด้วย
เนี่ยครับมันมี secret ในการหาหาตาน้ำอยู่เดี๋ยวไปหาพี่ช่าง ไหนพี่ช่างทำยังไงนะการหาตาน้ำเนี่ย
อ่ะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจับไปดูนะ เห็นไหมเห็นทองแดงไหมวิธีการหาก็
นี่ครับ เป็นเป็นอันนี้แท่งอะไร
ใช้ชนครับ
ฮะ
ใช้ชนบาดาล
อ๋อครับ
ก็เดินหาไป
ชนบาดาล
ช่างชลบาดาลอ่ะ
เรื่อย
อ่ะเดินเดิน
แกจะเดินหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำปุ๊บ
อ่ะ
เออเอามันงอหากันซะแล้ว
อ่ะเดินอีก
เนี่ยฮะ
นะ เจอครับเจอตาน้ำ เดี๋ยวเดินจากนู่นมา
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ แกบอกว่าทำมาทุกบ่อฮะ
ๆยาชาวบ้าน
เจอประจำฮะ ปึ๊บ เอ๊บเออ
ใช้ตรงเดินเดินเดิน
ตรงเนี้ย
อาอะไรอากันเลยนี่
ถ้ามันงอหากันแกบอกว่าจุดเนี้ย มีโอกาสที่จะมีน้ำ
ไม่เรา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 จับแน่นมันก็ยังหากันนี่
อืม
พอดีพอดีหน่อย อ๋อ นี่ครับหากันตรงตรงนี้น้ำดีเลย
นี่นี่นี่แบบนี้
นี่ก็มี
อ
อ๋อเดินเดินมาตรืงนี้หน่อยเดินอีกคนใหม่นะครับพี่น้อง
ม
ให้ทองเหลืองเนาะ เหลืองครับ ทองเหลืองนะพี่น้องนี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แท่งทองเหลืองนะฮะ
ต้องเส้นนะอาจจะอาจจะ
อ่ะเนี่ยดูดูดูมือแกมือแกไม่กระดิกเลยนะคือมืออยู่องศาเดิมเดี๋ยวเหล็กมัน อืม
เข้ากันครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเจาะบาดาลได้
เออเอา
โอ้
เนี่ยครับ
ยอดครับผมก็เพิ่งเจอขอบคุณครับท่าน
เอาพักบ่อผู้ชม
หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็ ปล่อยลมดันน้ำแล้วฮะ จับตาดูดิ เออ นี่ครับเจ้าของบ่อโอ้ โอ้ โอ้ ตาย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 ควายตาย โอ้
โอ้ คนบาดาลจัดให้พี่น้อง
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย แม่มันเนี่ย จังเถอะวะ
หมื่นแปดพันครับหมื่นแปดพันเรียบร้อย
เอาเอาตังค์มาจ่ายเลยหมื่นแปด หน้ามาออกมาคิดตังค์กันว่า
แปดสิบเมตรครับแปดสิบเมตร
โอ้
คนบาดาลครับ
สุดจัดสุดจัด